InterGossip มาแล้วจ้า ความฮอตฮิตติดอันดับต้นๆในใจสาวๆของพระเอกแวมไพร์โรเบิร์ตแพตตินสันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ห้างดังของเมืองผู้ดี Marks and Spencer ผุดไอเดียอุตริเอ้ยไอเดียบรรเจิดในการสร้างสรรค์ออกแบบกางเกงในสำหรับผู้ชายรุ่น R Pants ซึ่งจะมีคุณสมบัติกระชับทุกส่วนเว้าโค้ง ช่วยเสริมเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกท่วงท่าของบรรดาท่านชายทั้งหลาย โดยทางห้างได้ไอเดียล่อเป้าจากตอนที่เห็นพระเอกแวมไพร์ขายดีมาซื้อกางเกงในที่ห้าง แต่ดูท่างานเนี้ยถ้าทำจริงพอหนุ่มขี้อายแถมแอบติสอย่างร็อบแพทถ้าจะไม่ยอมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่ สาวๆคงต้องเก็บไปฝันต่อกันเอาเองแล้วล่ะค่ะ ถึงจะมีข่าวลือร้ายๆออกมาว่าหนังตอนต่อสายลับเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาคที่ ยี่สิบสาม ประสบปัญหางบประมาณจนต้องเลื่อนถ่ายทำไม่มีกำหนด แต่พระเอกหน้าแก่แดเนียลเครกเจมส์บอนด์คนล่านี้ก็ไม่หวั่นไหว เพราะมีโปรเจกต์หนังไตรภาคจอคิวรอ โดยหนังสร้างจากนวนิยายขายดีของนักเขียนชาวสวีดิชเรื่อง Millennium Trilogy ประเดิมภาคแรก The Girl with the Dragon Tattoo ของผู้กำกับมิคาเอลบลูมสควิสจะเริ่มถ่ายทำในอีก สอง เดือน เพื่อให้ทันเข้าฉายเดือนธันวาคมปีหน้ารับรองว่าไม่หายหน้าจืดๆไปแล้วทิ้งให้แฟนคลับสาวๆ ต้องคิดถึงนานแน่นอนค่ะ ไวเคลฟจอนแรปเปอร์เชื้อสายเฮติดีกรีรางวัลแกรมมี่ มีข่าวหนาหูว่าเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีผู้นำประเทศ นับแต่เป็นตัวตั้งตัวตีระดมหาเงินทุนช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงในเฮติเมื่อต้นปี จนกลายเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจสำคัญของคนที่นั่น เจ้าตัวเปิดเผยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ เพราะการบริหารประเทศถือเป็นการเสียสละครั้งใหญ่ แต่การที่เสียงผู้เลือกตั้งเกินครึ่งเป็นประชากรอายุต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปีทำให้มองว่าตัวเองก็น่าจะมีโอกาส ทั้งนี้ผู้สนใจสมัครรับเลือกตั้งมีเวลาจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ในการเข้าลงทะเบียนก่อนการเลือกตั้งในเฮติ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนศกนี้ค่ะ ดาราเรียลิตี้สาวทรงอึมนิโคลโพลิซีหรือสนุกี้แห่งรายการ Jersey Shore ทางช่อง เอ็ม ที วี อยู่ดีๆก็ถูกตำรวจเข้าสวมกุญแจมือ ระหว่างการถ่ายทำรายการที่ว่าอยู่ริมหาดในนิวเจอร์ซีย์เมื่อวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นด้วยข้อหามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างยิ่งบนชายหาด แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด ข่าวระบุเพียงว่าเธอได้จิบเครื่องดื่มที่บาร์และเก็บช็อตภาพตัวเองจากกล้องถ่ายรูป และก่อนถูกจับกุมหนึ่งชั่วโมงได้ทวีตข้อความในทำนองแซวนายบารักโอบามาที่ให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้จักเธอ อย่างไรก็ตามสนุกี้ได้รับการปล่อยตัวจากคุกแล้วในวันเดียวกันค่ะ ข้ามมาที่เรื่องครอบครัวร้าวฉานทางฝั่งเอเชีย ที่สื่อไต้หวันตีข่าวขาเตียงร้าวระหว่างพ่อกับแม่ของศิลปินสาวขาแดนซ์โจลินชายอีหลิน วันนอกจากเพิ่งเจอข้อหาคบชู้ ช่วงหลังก็หายหน้าหายตาและหายตัว วันหยุดประเพณีหรือวันดีของครอบครัวก็ไม่มีมาร่วม จนโจลินต้องเปลี่ยนให้พี่สาวมาดูแลการเงินให้แทน ล่าสุดนักข่าวแห่ไปตรวจสอบกันถึงบ้าน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ปฏิเสธ say no แต่ความสัมพันธ์ยังดูอึมครึมส่วนเรื่องหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวก็อ้างว่าพระพ่อต้องการเกษียณตัวเอง เรียกว่าเกิดเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย จะเป็นลูกหรือพ่อคนแม่คนก็ไม่ง่ายทั้งนั้นนะคะ ชาร์ตออริกอนประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้มีแค่ข่าวดีของแฟนเพลงวง สแมป เพราะอาคานิชิจิน ซึ่งกำลังจะกลายเป็นอดีตสมาชิกวงคัตตุน มีผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกก็ครองแชมป์ประจำสัปดาห์ได้ทันที เมื่อยอดขาย ดี วี ดี ภาพยนตร์ที่เขานำแสดงเรื่อง Bandage เรื่องราวของความรักกับร็อกแบนด์สมัครเล่นฝ่าฟันอุปสรรคจนได้ turn pro บนเส้นทางดนตรีอาชีพ สัปดาห์แรกขายไปเกิน สามหมื่นเจ็ดพัน ก๊อปปี้ สมราคาที่ได้มือกำกับหนังรักคนดังชุนจิอิวาอินั่งแท่นโปรดิวเซอร์ค่ะ
私、マネージャーやる。
วง ดับเบิล เอส ไฟว์โอวัน นั้นมีโอกาสสูงที่จะเหลือสมาชิก สาม คน คือคิมฮยองจุน คิมคิวจง และคิมยองแซง ซึ่งก็คือทีมเดียวกับที่ได้ร่วมโปรโมทซิงเกิล You Are Man ด้วยกันเมื่อ สอง ปีก่อน หลังมีข่าวคิมฮยอนจุง leader อำลาสังกัดเดิมไปร่วมเอเจนซี่เดียวกับแพยองจุน และล่าสุดพัคจองมิน ก็กำลังจะโบยบินไปอยู่กับเอเจนซี่ที่จะช่วยส่งเสริมการงานด้านการแสดง ขณะที่ สาม สมาชิกที่เหลือเลือกเดินหน้าเส้นทางดนตรี แต่ยืนยันแล้วว่าอำลาค่ายปลุกปั้นคือ ดี เอส พี Entertainment ไปอยู่กับค่ายใหม่แน่นอน แต่ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจเลือกสังกัดที่เชื่อถือได้ วง ดับเบิล เอส จึงอาจมีอนาคตคล้ายวงรุ่นพี่อย่าง เอช โอ ที ที่สมาชิกจาก ห้า มี สาม ที่ยังรวมกลุ่มออกผลงานด้วยกันต่อในนามวง เจ ที แอล ค่ะ
돌아도 이미 그댄 떠나고 떠난 또 생각나고 가고 나서야 알아줘. 이게 바로 사랑일까?